ถามด้วย
พระองค์เหนื่อยหรือเปล่าพะยะค่ะ
ก็เหนื่อยบ้างนิดหน่อย สหายบัวลอยออกช่วยมา แล้วตอนนี้ที่สำคัญเลย ได้เวลาเสวยพระทานอาหารแล้ว
นั่นไงกระหม่อมว่าแล้ว
โอ้ จริงเหรอสหายพอดีว่าเรากำลังหิวอยู่พอดีเลย
หิวใช่ไหม
กำลังหิวอยู่พอดี
อาหารในวังหลวงของเรานี่อร่อยมากที่สำคัญเลยต้องถามคนนี้ว่าเป็นเพราะอะไร
เป็นครัว
เป็นเพราะอะไร
เป็นเมียของกระหม่อมเองพุทธเจ้าค่ะ
อ๋อนี่แม่ครัวนี่คือเมียของท่านหรือ
โอ้โหนี่อย่าหาว่ากระหม่อมคุยเลย
เอาคุยซะหน่อย
เลิกงานที่ไรดึกแค่ไหนกระหม่อมก็ต้องกลับไปกินข้าวที่บ้านโอ้โหอร่อย
อ๋อ ง่ายๆไม่เคยกินข้าวนอกบ้านไม่เคยซื้อกินเลย
ไม่เคยซื้อกินเลย
ขี้เหนียวเนี่ยแกเนี่ย
เมียฉัน
ไม่เพคะ
อ๋อ
ผมฉันโดนจาน
นี่เมียแกเหรอเนี่ย
จ้า
ดี
ฉันกำลังสวยแล้ว
ดี โอ้โหนี่พระองค์ท่าน
ไม่
โอ้โหข้าวน่ากินทั้งนั้นเลยเนี่ย
เดี๋ยวดูหม่อมฉันดูก่อนที่นี่อะไร เอาเดี๋ยว
โหที่เมืองหม่อมฉันนี่เจอบ่อยเลยเนี่ย ไอ้ผัดหัวเบื่อเนี่ย
อะไรวะ อะไรวะผัดผัวเบื่อ
ผัดหอยลาย ผัดหอยลายผัดหัวเบื่อ เออผัดหัวเบื่อพวกไม่เบื่อ เออ มีอะไรอีกไหนดูดิ ข้าวปฏิเสธ ข้าวปฏิเสธข้าวอะไรวะฮะหมาเล็ก ข้าวเปล่า มันขัดหูเคยพวกท่านยังได้ยินเสียงฉันมาแล้วก็ต้องเล่นไปแล้วมีอะไรอีก
แต่เขาเรียกร้อง
มีไหมไอ้นั่นอะไรอ่ะอันนี้แกงอะไรแกงส้ม เออ ก็ไม่ได้เล่นอะไร
ท่านอย่าเล่นมากเลยข้าพเจ้ากำลังฉันกำลังปวดท้องเลยแล้วท้องแข็ง
กินไหมกินไหม
ทากันไม่ไหวไม่ไหว
โอ้นี่ฝีมือเมียของท่านใช่ไหม
พี่เจ้าค่ะกระหม่อม
ผมจะทำฝีมือเลยเพคะ
ใช่สมีแล้ว
เป็นต้น
เดี๋ยวเตรียมให้หัวสักชุดหนึ่ง
ทำอาหารอร่อยมากเพราะฉะนั้น เอาอย่างนี้ แบ่งกันคนละครึ่ง
ได้เลยสหายแค่นั้นไม่เกรงใจเลยนะ
ได้เวลาแล้ว เราขอตัวก่อน
เชิญเลยพี่เจ้าค่ะขอพระบาท อย่า พระบาทนี่ทานเลยพี่เจ้าค่ะให้เต็มที่
ถ้าอย่างนั้นอาหารมื้อนี้ เราไม่เกรงใจใครก็แล้วกัน
พี่เจ้าค่ะ
เชิญก่อนเลย
ช้าก่อนไหมคะ
จะเข้าปาก
พี่แกเป็นใครสหาย
เป็นสนมในวังหลวง อะไรกันบัวลอย
พระองค์ท่านเพคะ คนไม่ควรน่าจะตระกูล
นี่
อาหารสำหรับนี้ พระองค์ท่าน อย่าทรงเสวยได้ไหมเพคะ ทำไมล่ะบัวลอย
บัวลอย นี่ ตอนนี้เนี่ยได้เวลาเสวยอาหารของเราแล้ว และที่สำคัญเลย แข บ้านแขกเมืองเขาก็มา เจ้ามาห้ามไว้อย่างนี้หมายความว่ายังไงกันบัวโรย
บัวลอย ในเวลาที่พระองค์ท่านกำลังเสวยพระกยาหาร ทำไมออกมาอย่างนี้ ไม่รู้คำนบธรรมเนียมประเพณีของชาววังหรือไงไป กลับบ้านไป ขอเดชะ ลูกของฉันทำตัวไม่เหมาะสมขอประทานอภัยด้วยนะพระเจ้าค่ะ เชิญพระองค์เสวยต่อ
อย่าเพิ่งติลูกของท่านเลยบัวโรย เจ้าขออาหารสำรับนี้ไว้หมายความว่ายังไงกัน
คือ หม่อมฉันบัวลอยหิวข้าวไหมคะหม่อมฉันขออาหารสำหรับนี้ได้ไหมคะ
หิวข้าว
โอ้โห ฝ่าบาท
ว่ายังไงท่านผาเมือง
ลูกของท่านหานรงค์นี่พ่อเขาไม่เคยให้กินอะไรเลยหรือเปล่าหรือพ่อเขากินแต่เงินเดือนหลวงอย่างเดียว ฮะฝ่าบาทนี่
ทำไมถึงพูดอย่างนั้น
พระองค์จะระแคะระคัดเลยท่านสอนลูกท่านบ้างนะ
บัวลอย หิวข้าวก็ไปกินที่บ้านได้เลย พระองค์ท่านข้าฉันต้องขอโทษด้วยกราบประทานอภัยนะเดี๋ยวก็ฉันจะอบรมสั่งสอนลูกใหม่ไป
ท่านหานรงค์
ไป หาไป
โอ้ยเดี๋ยวป้าจัดหาให้ใหม่
บัวโรยนะเจ้าคงจะหิวมากสิ
สำรับนี้ของพระองค์
ถึงได้มาขออาหารสำรับนี้ไว้ อาหารสำหรับเจ้า ใครก็อยากจะเสวยทั้งนั้นแหละเพราะเป็นรสชาติที่อร่อยมากเอางี้ก็แล้วกัน ถ้าหากว่าเจ้าหิว อาหารสำรับนี้เรายกให้ว่าอย่างไร
ฝ่าบาททรงมีพระเมตตา
ก้าวของฉันเห็นสมควรนะพระเจ้าค่ะ
มันไม่เหมาะสมกับลูกสาวของฉัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรท่านหานรงค์
ตัวมันมีบุญนะพี่
เดี๋ยวบัวโรย จะไปไหนกันเล่า ในเมื่อเจ้าหิวข้าวขนาดนี้เอางี้แล้วกัน อาหารสำรับนี้นะ เจ้าก็กินซะอิ่มๆเลย เดี๋ยวเราให้ แม่ครัวไปนำมาใหม่ก็ได้
เดี๋ยวเมียจะบอกไปทำมาใหม่พี่อยาก
ไปทำมาใหม่ไปนำมาใหม่ไม่เป็นไร
หม่อม
ไปแล้วบัวลอยเต็มที่
ฉันว่ามันไม่ถูกที่ถูกทาง
ไม่เป็นไรหรอก
เดี๋ยวให้บัวลอยกลับไปกินที่บ้านบ้าง
ดูลูกเจ้าสิหิวขนาดนี้
กลับบ้านไปก่อนลูกบัวลอยเชื่อพ่อสิ
ตามสบายบัวลอย ไม่เป็นไรเพื่อน
ไปลูก
ไอ้หนูกินเลยนะจะได้รู้ว่ารสชาติอร่อยหรือไม่อร่อย แต่อร่อยอยู่แล้ว
หม่อมฉันบัวลอย ขออนุญาตนะเพคะ
ตามสบายเจ้าเถอะ
บัวลอย
ต้องให้
กลับบ้านไปสิลูก
<laughs>
เชื่อพ่อนะลูกนะ
เอ๊ะท่านหาท่านลงเนี่ยนะพระองค์ท่านอยู่แล้ว
พ่ออย่าทำแบบนี้กับพ่อสิ วันนี้ ถ้าหากว่าไม่เห็นบัวลอยอยู่แล้ว ก็ต้องรักตัวเองให้มากๆนะลูกนะ พูดอะไร
กลับไปกินที่บ้าน
บัวลอย คงจะปลื้มปิติในน้ำพระทัยของพระองค์ท่านที่ให้อาหารนางบัวโรยเนี่ยท่านต้องดีใจนะไอ้หนูกินเลยลูก
พูดเช่นนั้นเลย
จะได้รู้
เราเนี่ยเป็นคนแผ่นดินเดียวกัน น้ำใจเนี่ยต้องมีให้แก่กันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว
นี่ ฝ่าบาทเดี๋ยวจะทำสำรับอาหารใหม่เดี๋ยวจะให้ใหญ่กว่าเดิม
บัวลอย
เอาแล้วครับผู้คนเยอะครับ
ในอาหารมียาพิษ เกิดขึ้นได้ยังไงกัน
สร้างความตกใจครับทุกคนที่อยู่ในสถานที่นี้
บัวลอย
พร้อมด้วยพระบุตร
บัวลอย เจ้ามาขออาหารสำรับนี้ไว้ หมายความว่าเจ้ารู้ ว่าในอาหารนี้มียาพิษ ใครเป็นคนวางยาพิษเราบัวลอยบอกมา บอกเรามาบัวลอย พวกมันเป็นใคร บัวลอย บอกเรามา
หาลงเห็นท่าไม่ดีครับ โยนความผิดให้กับ
ฉันเข้าใจฉันผิด ฉันไม่รู้เรื่องฉันสาบานได้ฉันไม่รู้เรื่องจริงๆ
เดี๋ยว
ฉันไม่ได้ทำ
ถึงไปไม่ได้
ฉันไม่ได้ทำจริงๆนะ
นี่มันเกิดเรื่องอะไรกันขึ้น มันเกิดขึ้นได้ยังไงคุณถามเมือง
ท่านสหาย เราเองไม่คิดเลยว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นได้ มีคนหวังลอบสมชนเราอย่างนั้นหรือ เราอุตส่าห์เข้ามาเยี่ยมเยียนแผ่นดินท่าน กลับต้องเจอเหตุร้ายแบบนี้ ถ้าเป็นแผ่นดินของเรา จะไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เป็นแน่ สหาย วันนี้เราต้องขอตัวก่อน พอดีว่าเราลืมไป ว่าเรามีงานต้องทำอีก ขอตัวกลับแผ่นดินก่อน ไว้ถ้ามีโอกาส สหายก็ไปเที่ยวเมืองเราได้ เรายินดีต้อนรับให้ยังสมพระเกียรติของท่าน มาเล็กเราฝากดูแลน้องชายรุ่งสุริยาเราด้วย เราเองสุรศรีจะเดินทางกลับเพียงผู้เดียว อย่าลืมดูแลให้ดี
ถ้าตายไปศพแล้วจะไปดูแลใครเนี่ย
นั่งร่างของบัวลอยเข้าไป
บัวลอย บอกว่า นี่มันเป็นเวรกรรมอะไรของกระหม่อมฉันพระเจ้าค่ะ บัวลอยลูกสาวกระหม่อมฉัน ไม่เคยคิดร้ายหมายสีใคร แต่ทำไมเว กรรมต้องมาตกที่ลูกสาวของฉัน ผมฉันไม่ยอมแล้วทุกคน
ใช่พระยาองค์ท่าน พี่ก้าวฉันบัวลอยต้องตายเรื่องนี้เราต้องจัดการขั้นเด็ดขาดเลยนะเรียก
ให้ความเป็นธรรมของลูกฉันด้วย
หาที่ไม่ได้ทำจริงนะ
ท่านท้าวเมือง ท่านเองรับใช้ราชการมาก็นานโขน แต่เรื่องอะไรกันเล่า ที่เราทำให้ท่านไม่สบายใจ จนท่านทั้งสองคน คิดที่จะนำอาหารใส่ยาพิษให้กับเราเสวย คุณท้าวเมือง เห็นหรือเปล่า ว่าท่านหาญรงค์ เขาก็เรียกร้องหาความเป็นธรรมให้ลูกสาวของเขา ว่าเหตุใดลูกสาวของเขา จะต้องมารับเคราะห์ครั้งนี้ด้วย เรื่องนี้รู้ถึงไหน เราเองก็อายไปถึงนั่น ไอ้ท่านเราจะตัดสินความลงไปนั้น ก็เกรงใจว่าท่าน เป็นผู้ที่รับใช้เรามานาน แต่ หากว่ามันมีการตัดสินลงไปเลย เราก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าทหารคนไหน จะเอาเป็นเยี่ยงอย่างต่อไปในภายภาคหน้าบ้าง ฉะนั้นคดีครั้งนี้ต้องมีการตัดสิน แล้วผู้ที่จะตัดสินคดีครั้งนี้ เราจะขอมอบให้กับ ผู้สำเร็จราชการอย่างท่านขุนผาเมือง เป็นคนตัดสินคดี ของนวลจันทร์เมียท่านเอง ตัดสินและตามไปที่เฝ้าข้า